สวัสดีค่ะเพื่อนๆและคุณผู้ชมชาว YouTube วันนี้มาดามขาเลาะนะคะพาเพื่อนๆมาตำน้ำพริกกะปิหรือน้ำพริกมะนาวนะคะ วัตถุดิบก็มีพริกกระเทียมน้ำปลามะนาวน้ำตาลผงชูรสนะคะผงชูรสนี่แล้วแต่ค่ะใครกินก็ใส่ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเดี๋ยวไปลงมือกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้พามาตำน้ำพริกกะปินะคะน้ำพริกมะนาว นี่ค่ะ พริกกับกระเทียม ตำ เทียมให้แหลก พริกกับกระเทียมแหลก ใส่ชูรสค่ะ ใส่แล้วแต่ชอบ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะใครชอบน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็ใส่น้ำตาล2 ช้อนชาของป้าใส่ ติดหวานนิดๆ ตำ พอพริกได้แล้วก็ พริกน้ำตาล กะปิ วันนี้ใช้1 ช้อนโต๊ะ แต่ตำไม่ถนัดครกแบบนี้มันจะไม่เหมือนครกหิน ใส่มะนาว ใช้มะนาวสุกหน่อยจะได้มีน้ำเยอะๆ เพราะว่ามันเป็นมะนาวหน้าแล้ง ใส่ดูก่อน1 ลูก ลูกนี้ได้น้ำประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะ2 ฝา นี่ ฝาหนึ่งฝาเนี้ยได้ช้อนหนึ่ง ฝานี้ฝาใหญ่น่าจะช้อนเกิน เกิน ไปหน่อยนึง เราไม่ได้ใช้สากอะ เพราะว่าพริกเพิกแหลกอะเอาสากออกก็ได้ ชอบกะปิข้นๆนัวๆ ก็ใส่น้ำปลา น้ำปลานี่ก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะ นะคะ พอดีเลยค่ะ เผ็ดเปรี้ยวเค็มอะไรทุกอย่าง พอดี แต่ว่าสำหรับคุณลุง สำหรับป้าก็จะต้อง โรยพริกลงไปหน่อย ค่ะ ตักออกค่ะ วานลืมเอามะเขือพวงมา จากร้าน นี่ค่ะ นี่ก็ คนชอบเผ็ดก็โรยพริกลงไป กินพริก นะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกกะปิของเรา เดี๋ยวไปจัดจานกินเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกกะปิของเรานะคะ หรือบางทีก็เรียกน้ำพริกมะนาวนะคะ น้ำพริกกะปิรสเข้มข้นนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดทุกอย่างลงตัวค่ะ ทานคู่กับปลาทูทอดแล้วก็ผักสดผักต้มต่างๆที่เราชอบนะคะ เป็นอาหารสุขภาพค่ะ ทานกันเลยนะคะ ทานกันเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกคอมเมนต์และก็ทุกไลค์ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับ มาดามขาเลาะค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ